Series 的欧宇的上台，这位邀奖嘉宾，有请。
นี่เป็นคู่จิ้นชายชายนะฮะ หนุ่มวายกันนิดนึง แต่ว่าผู้ได้รับรางวัลสาขาวัฒนธรรมและบันเทิงที่มาเป็นคู่จิ้นคู่ต่อไป เป็นคู่ชายหญิงนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่จิ้นขวัญใจชาวจีน คุณวิววรรณรสสนธิชัย และคุณสนยุคส่งไพศาลครับ
那么接下来呢，要有请啊我们的คุณวิว啊，以及宋一才以及คุณสนยุทธ啊上台领奖，有请。ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขาเป็นขวัญใจจากผลงานละครที่ชื่อว่าแก้วล้อมเพชรนะครับ แฟนคลับจีนเนี่ยเทใจให้เกินร้อย และผลงานล่าสุดแต่ปางก่อน
ค่ะ
ทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันอีกครั้ง กระแสคู่จิ้นคู่นี้ก็เลยโด่งดังไปไกลครับ
是的，那么他们
หล่อสวยสมกันทีเดียว
ค่ะได้รับความนิยมนะคะทั้งไทยและจีนเลยทีเดียวค่ะ那么这一对啊，他作为这个男女主角啊，也演过一起演过几部电影，非常深受中泰的情迷啊这些歌迷啊以及影迷的青睐。ค่ะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอะไรจะกล่าวกับแฟนๆไหมคะ
ครับ พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณนิตยสารมั่งกูนะครับ ขอบคุณแฟนๆชาวจีน ชาวไทยด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกเราสองคนได้รางวัลนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ เราดีใจมากๆครับ
谢谢中国粉丝们ขอบคุณแฟนจีนแล้วก็แฟนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับคู่จิ้นนะครับ น้องวิวแล้วก็น้องสนครับ
是的，要非常感谢啊，Will 和孙。
แล้วก็ ขอบคุณผู้อัญเชิญรางวัลของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญผู้อัญเชิญรางวัลสาขาวัฒนธรรมและบันเทิงท่านต่อไปนะครับ คุณเบลเขมิสรา